สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NBA SeriousBasket สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องที่เกิดคำถามขึ้นมากมายนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะจับตามองหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้เองเนี่ยจบลงไปแบบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ Dallas Mavericks รวมไปถึงนะครับมันอาจจะเป็นสัญญาณสุดท้ายสำหรับ Kristaps Porzingis ที่จะสามารถเล่นร่วมกับทีมนี้ต่อไปได้ หลังจากที่ทีม Mavericks นะครับขึ้นนำซีรีส์ก่อนในรอบแรก สองต่อศูนย์ เกม และ สามต่อสอง เกม แต่แล้วนะครับพวกเขาก็ยังพ่ายแพ้ให้กับทีม แอล เอ Clippers สำหรับ Porzingis บทบาทและหน้าที่ของเขาในทีมเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนัก เขามีแต้มเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง แต้ม และ ห้าจุดสี่ รีบาวด์ต่อเกม แฟนๆทีมหลายต่อหลายคนเนี่ยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงสำหรับทีมทันทีนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโชว์ฟอร์มห่วยออกมาในรอบ เพลย์ออฟ สำหรับช่วงปิดฤดูกาลที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าดัลลัสเองเนี่ยก็จะรอรับฟังข้อเสนอต่างๆสำหรับ Kristaps Porzingis อยู่ และเนื้อหาต่อไปนี้เนี่ยที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือเรื่องคาดการณ์เท่านั้นนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะไปที่ไหนได้บ้าง ย้ำนะครับว่ามันเป็นแค่เรื่องคาดการณ์เท่านั้น และที่สำคัญมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ การที่ทีมเนี่ยจะหาหรือทำการเทรด Porzingis เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ หาก Mavericks เนี่ยเลือกที่จะทำการเทรด Porzingis พวกเขาต้องทำการวางแผนที่ดีด้วยนะครับ เพื่อลูก้า ดอนซิช อันดับที่หนึ่ง เทรดกับ New Orleans Pelicans นี่ก็เป็นการจัดการปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะครับ แล้วก็มันยังสามารถช่วย Mavericks แก้ไขปัญหาที่พวกเขาเจอในขณะนี้ได้ด้วยนะครับ อีริก เบรสโซ ครับ แม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนักในฤดูกาลนี้นะครับ แต่ผลงานในด้านการป้องกันของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าพอใช้ได้เลย เขาจะช่วยให้ Mavericks ในชุดสำรองนะครับ หรือเวลาที่ดอนซิชเนี่ยไปนั่งพักนะครับ จะมีเกมรับที่ดีขึ้น ดีกว่าเจเลนบรัสซันแน่นอนครับผม พ่วงมาด้วยกับสตีเวนอดัมนะครับ แม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ใช่ตัวป้องกันใต้แป้นที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ก็เป็นคนที่ทำงานหนักตลอดเวลาและแข็งแกร่งมากๆนะครับ เรื่องรีบาวด์รวมถึงศักยภาพในการเล่น pick and roll ด้วย จะทำให้เขาเนี่ยสร้างความได้เปรียบในการเล่นของลูก้า ดอนซิชเพิ่มขึ้นไปอีก นอกจากนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เพลิแกนเนี่ยมีความเหมาะสมกับการเทรดให้แมฟเวอริกครั้งนี้เนี่ยก็คือผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยสัญญาจะหมดก่อน Porzingis ทำให้มันเปิดโอกาสมากขึ้นนะครับสำหรับทีมแมฟเวอริกในทางกลับกันนะครับ Porzingis เองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดแล้วในการเทรดครั้งนี้ มันก็เลยจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเพลิแกนที่จะรับข้อเสนอนี้นะครับ แต่ว่าอีกเรื่องที่ต้องพิจารณานั่นก็คือมันจะคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่า อันดับที่สองนะครับ เทรดกับ วอชิงตัน วิซาร์ด อันดับนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการเทรด อันดับก่อนหน้านะครับ คือทีม วอชิงตัน วิซาร์ด เนี่ยเป็นทีมที่ต้องการเข้าสู่โหมด Win Now แล้วนะครับ คือเขาต้องการเข้าสู่โหมด Win Now เป็นอย่างมาก ดังนั้นเนี่ยอาจจะทำให้รับข้อเสนอปอซิงกิสก็เป็นได้ การจะทำให้ตัวเลขด้านการเงินพอดีเนี่ย วอชิงตัน วิซาร์ด จำเป็นที่จะต้องแลกกับ เดวิส เบอร์ทาน โทมัส ไบอัน และแชนเดอร์ ฮัชชิสัน นะครับ ไบอันเนี่ยเหลือเวลาสัญญาอีกหนึ่งปีนะครับ และกำลังจะหายจากอาการบาดเจ็บ ก่อนหน้าที่เขาจะได้รับอาการบาดเจ็บในฤดูกาลนี้ เขาดูเหมือนจะอยู่ในตำแหน่งที่จะได้ขึ้นเงินเดือนครั้งใหญ่ แต่แล้วนะครับก็ไม่เป็นแบบนั้น เพราะทีมเนี่ยมีแดเนียล แกฟฟอร์ดเข้าไปเสริมในตรงนี้แล้ว ในทำนองเดียวกันกับแชนเลอร์ ฮัชชิสันนะครับ จะต้องดิ้นรนเพื่อหาบทบาทของตัวเองในวอชิงตันวิซาร์ด แต่ก็อาจจะเป็นได้แค่ม้านั่งสำรองตลอดไปนั่นแหละครับ สัญญาของเบอร์ทานถูกมองว่าเป็นสัญญาที่ไม่คุ้มค่าที่สุดในลีก เมื่อพิจารณาจากผลงานของเขาในฤดูกาลนี้ แต่เขาก็เป็นมือปืนชั้นยอดนะครับ โดยยิงได้ สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากระยะสามแต้ม ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้พีคที่สุดของเขาแล้วนะครับ สัญญาของเขาเนี่ยมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของพอซิงกิสอีกด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยมันก็ยังคุ้มที่จะเสี่ยง วอชิงตันเองเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากการสร้างทีมที่พร้อมจะชนะ เพื่อไม่ให้พวกเขาเนี่ยเสียแบรดลีย์บิลไป นี่คือทางเดียวที่พวกเขาทำได้ อันดับที่สามนะครับ เทรดกับบอสตันเซลติก บอสตันเซลติกเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่มีข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับแมฟเวอริกมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับทิศทางการทำทีมของพวกเขา การเทรดเคมบ้าวอลเกอร์แลกกับพอซิงกิสเนี่ย แม้ว่ามันอาจจะเป็นการเทรดที่ แย่กับแย่นะครับ แต่มันก็อาจจะทำให้แมฟเวอริกเนี่ยมีผู้เล่นที่ถือบอลได้อีกหนึ่งคน และจะทำให้ดอนซิตได้เล่น off ball มากขึ้นกว่าปกติ การเลือกทีมที่ถูกต้องเหนือกว่าชื่อเสียงเนี่ยก็อาจจะเป็นการขยับที่ถูกต้องแล้วก็ได้นะครับ หรือจะเป็นอีกในกรณีหนึ่งเลย นั่นก็คือมาคัส สมาร์ทเนี่ยก็เป็นการ์ดที่แมฟเวอริกน่าจะใช้งานได้ตรงจุด เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถเล่นเกมรับได้ และยกระดับเวลาลงมาอยู่ในสนาม รวมไปถึงทริสตันทอมสันด้วยนะครับ จะทำให้เรื่องของตัวเลขในการเทรดเนี่ยลงตัว และเขาเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นที่เหมาะกับบอสตันสักเท่าไหร่ แต่ก็ rebound ได้ดีเมื่อมีโอกาสนะครับ พ่วงไปด้วยโรมิโอแลงฟอร์ดนะครับ ก็โชว์ฟอร์มได้ดีหลังหายจากอาการบาดเจ็บ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและก็การพัฒนานะครับ สำหรับบอสตันเนี่ย ถ้าพอซิงกิสมีสภาพสมบูรณ์ เขาก็จะกลายเป็นออลสตาร์คนที่สามของทีม ที่มีช่วงอายุไล่เลี่ยกับเจสันเททัมและเจเลนบราวน์ การยืนคู่กับโรเบิร์ตวิลเลียมจะทำให้จุดอ่อนในเรื่องการป้องกันใต้แป้นของปอซิงกิสเนี่ยได้รับการช่วยเหลือด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้แล้วว่าการเทรดปอซิงกิสไปบอสตันเนี่ยดูเหมือนจะเกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมากๆเลยนะครับ อันดับที่สี่ Sacramento Kings มีโอกาสเสมอนะครับที่ Sacramento Kings เนี่ยจะตัดสินใจรับข้อเสนอ ถ้าพวกเขาเนี่ยปล่อยให้ริชวนโฮมเดินเข้าไปในตลาดฟรีเอเจนซี่ ส่วนในด้านของ Maverick เนี่ยผู้เล่นที่น่าสนใจจริงๆ ก็มีมาวินแบ็กลีย์นะครับที่เขาเนี่ยมีข่าวการเทรดมากมายเกิดขึ้นรอบตัวเขาเลยนะครับ ในสภาพที่เขาสมบูรณ์เต็มร้อยเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง แต้ม และ เจ็ดจุดสี่ รีบาวด์ต่อเกม แต่การจะทำให้ตัวเลขมันพอดีเนี่ยก็จะพ่วงมาด้วยบัดดี้ฮิลนะครับ ที่จะเข้ามาเติมเต็มในทีม ตั้งแต่การเทรดเซตเคอรี่ออกไปเนี่ยฮิลนะครับยิงได้แค่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก สาม คะแนน เมื่อเทียบจากเคอรี่เนี่ยที่ยิงได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเนี่ยก็ยิงมากกว่าเกือบ สอง เท่านะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้น แมฟเวอริกเนี่ยถ้าจับมายืนคู่กับทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์จะทำให้ปีกทั้งสองคนนี้นะครับสร้างพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกมากเลยนะฮะ สำหรับด้านของคิงนะครับสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆเนี่ยก็คือการหาดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มายืนคู่กับเดียรอนฟ็อกซ์และไทริสฮาริเบอร์ตันนะครับดังนั้นเนี่ยการหาเทรดที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือสิ่งที่เขาควรทำ อันดับสุดท้ายนะครับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ในที่สุดเนี่ยอัลฮาฟอร์ด ก็เล่นดีขึ้นแบบเงียบๆนะครับในทันเดอร์ในฤดูกาลนี้เนี่ยผลงานของเขาเด้งกลับมาจากปีที่ตกต่ำกับทีมฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ มาอยู่ที่ สิบสี่จุดสอง แต้ม หกจุดเจ็ด รีบาวด์และ สามจุดสี่ แอสซิสต์ต่อเกม ในเวลาเพียง ยี่สิบแปด เกมเท่านั้นนะครับ เนื่องจากเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการสร้างทีมเด็กของ Thunder สักเท่าไหร่ นี่ก็คือการเทรดที่จะทำให้ดัลลัสเนี่ยเพิ่มตัวผู้เล่นมากประสบการณ์เข้ามาในทีม และปรับเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนเนี่ยทั้งหมดนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีมที่น่าสนใจสำหรับ Dallas Mavericks ในการเทรด ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ยังเป็นเพียงการคาดการณ์ที่เรานำมาเสนอให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นภาพกันว่าหาก Dallas Mavericks เลือกที่จะทิ้ง Kristaps Porzingis ออกจากทีมแล้วจริงๆเนี่ยมีใครบ้างที่พวกเขาจะสนใจและรับข้อเสนอไป และข้อเสนอใดบ้างที่พอจะเป็นไปได้จริงๆนะครับ ที่รวบรวมมาได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ